ทุกคนคะเดี๋ยวเรามาหากันต่อนะคะว่าเราจะเจอตัวที่4กันหรือเปล่าเดี๋ยวลองมาดูนะคะว่าอันเนี้ยจะใช่หรือว่าไม่ใช่เอ่ยเดี๋ยวเราลองมาลุ้นกันนะคะโอ้แต่ว่า นะขออนุญาตปลูกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวดูกันนะคะว่าใช่ไหมเอ่ย แต่อันเนี้ยโอ้โห พี่เขามีไอ้นี่นะคะเยอะมากเลยอะ เดี๋ยวนะคะ ทุกคนเจออีกแล้วเจอ ว่านจักจั่นอีกแล้วค่ะตัวที่4แล้วนะคะ สักครู่นะคะ ทุกคนคะเดี๋ยวเรามาหากันต่อว่า วันนี้เราจะได้ไปทั้งหมดกี่ตัวเนาะเจออีกแล้วค่ะ แต่เมื่อกี้เอ๊ะเห็นแวบๆตรงไหนอุ๊ย อันนี้น่าจะใช่ไหมคะเดี๋ยวเราลองดูกันดีกว่าเนาะ ว่าใช่ว่านจักจั่นไหม เดี๋ยวสักครู่นะคะ ทุกคนคะใช่ไหมเอ่ยอยากรู้เราก็ต้องลองขุดดูนะคะไม่แน่ใจว่าจะใช่ไหม แต่ไม่แน่ใจว่าจะขุดได้ไหมคะเพราะว่าโหซอกลึกมากเลยอะค่ะ ใช่ไหมเนาะ อันนี้ไม่มั่นใจว่าจะสมบูรณ์ไหม อุ๊ย ไม่แน่ใจค่ะ ว่ามันจะสมบูรณ์ไหม ว้ายเสียดายจังเลยอะทุกคน มันขุดยากเนาะแล้วก็ไม่สมบูรณ์เนี่ยค่ะมันไม่สมบูรณ์ เสียใจจังเลยว่ามันไม่สมบูรณ์นะคะ เนี่ยค่ะเพราะว่าเราทำเขาขาดเลยเดี๋ยวเราไปหาอันตัวใหม่กันดีกว่านะคะ ทุกคนเจออีกแล้วค่ะ แต่ไม่มั่นใจว่า จะ ขุดได้เหมือนเมื่อกี้ไหมแต่อันนี้น่าจะขุดได้ง่ายกว่านะคะ เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวลองวัดฝีมือก่อนว่ามือจะนิ่งเบาไหม <laughs> เดี๋ยวสักครู่นะคะ อุ๊ย ไม่มั่นใจเลยว่าจะได้ไหมเพราะว่าเขาเริ่มจะขาดอีกแล้ว เดี๋ยวนะเอาให้ดูใกล้ๆเลยดีกว่า ซูมดูเขาใกล้ๆเลย นี่นะคะ เราต้องค่อยๆ ไม่ค่อยแซะมานะคะ ไม่มั่นใจว่า <laughs> จะเหมือนตัวเมื่อกี้ไหมเมื่อกี้เราแรงไปนิดนึง เขาเลยขาด จะได้ไหมอะตัวนี้ ทุกคนได้แล้วค่ะ ได้แล้วตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยค่ะ ตัวนี้ตัวใหญ่นะคะ เราได้ทั้งหมด5ตัวแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อไปนะคะว่าจะมีอีกไหมนะคะ ทุกคนเจออีกแล้วค่ะ นี่นะคะเดี๋ยว เรามาลองดูกันว่าเราจะได้อีกไหมแต่ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะมี2ตัวนะคะ นะไม่แน่ใจนะเดี๋ยวนาลองก่อน ค่อยๆแสะก่อน แสดงว่าป่าตรงนี้สมบูรณ์มากเลยค่ะจักจั่นถึงมาออกไข่ฟัก แต่ก็น่าเสียดายนะคะ ที่เขาไม่สามารถลืมตาดูโลกได้เพราะเขาอ่อนแอ ก็เลยกลายเป็นว่านจักจั่นแทน แต่ไม่เคยคิดเลยค่ะว่าที่ ในกรุงเทพมันจะมีให้ด้วยส่วนมากจะเห็น พวก ตามคลิปอะค่ะที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วไม่เคยเห็นวิธี ของพวกพี่เขานะคะเคยเห็นแบบประมาณว่าเขา เอามาเป็นแบบนี้ตัวแบบนี้แล้วว่าถึงให้เห็นแต่ไม่เห็นวิธีการหาอันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ได้วิธีการหาอ้าวน่าจะตัวเดียวค่ะ เชื้อรานี่ก็ เก่งมากเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องใจเย็นๆค่อยๆค่ะ เดี๋ยวหักเดี๋ยวหัก สักครู่นะคะ ลุ้นกันค่ะว่ามันจะขาดไหม <laughs> ข้างล่างดินแห้ง ได้แล้วค่ะ ทุกคนดูสิ นี่นะคะได้แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปงัดดินออกมาค่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวนะอยากบอกว่าเราเจออีกแล้วค่ะ นี่นะคะ เราเจออีก2ตัวเดี๋ยวเราค่อยๆเอาน้องออกมาทีละตัวนะคะ เดี๋ยวนะคะค่อยๆค่อยๆงัด โชคดีจังเลยมาฝนเพิ่งตกไปเมื่อวาน ดินก็เลย ง่ายหน่อย โอ้ แสดงว่าตัวนี้ฝังข้างในลึกมากเลย เชื้อราเลยต้องแบบ สูงๆหน่อย เรามาลุ้นกันต่อนะคะว่า จะสมบูรณ์ไหม <laughs> สักครู่นะคะ ข้างในจะว้ายลุ้นน่ะ จะได้ไหมอ่ะ แสดงว่าน้องอยู่ลึกมากเลยเชื้อราถึงต้อง เนี่ยฝังลึกข้างไปข้างล่าง เพราะที่เราเห็นขาวๆสีชมพูนี่คือสเปอร์ของเชื้อรานะคะ ถ้านาพูดผิดยังไงต้องขอโทษด้วย เดี๋ยวเราลองงัดน้องขึ้นมาก่อนนะคะ มันยังไม่ได้ งั้นเดี๋ยวค่อยๆนะคะ เราจะได้ไหมอ่ะ ทุกคนได้แล้ว ได้แล้วค่ะได้อีกแล้วหนึ่งตัวนี่นะคะ แล้วเราเดี๋ยวลอง ตัวนี้นะคะเดี๋ยว เรามาดูตัวนี้กันว่า เราจะได้ไหมเอ่ย สังเกตง่ายๆนะคะเห็นสเปอร์สีชมพูเนี่ยค่ะก็คือจะเป็นตัวน้องอยู่ข้างล่างแต่ถ้าพูดผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ เนี่ยค่ะค่อยๆแล้วก็ค่อยๆแซะ ต้องนั่นหน่อยนะคะ ค่อยๆหน่อย ค่อยๆแซะน้องออกมา อุ้ยลุ้นๆค่ะว่าเรา จะได้น้องไหม ทุกคนค่ะได้แล้วค่ะ นี่ เราเห็นเป็นแบบนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปแคะขี้ดินเอาเชื้อราออกก่อนแล้วเราจะเห็นตัวน้องที่ แท้จริงข้างในนะคะ เดี๋ยวเราไปหากันต่อค่ะ